ที่ไปใส่เนาะ ยากว่าหนทางเนี่ย โอ้ย ครับครับ เออ เออ โอ้เที่ยวที่มาจากโดนบันไดแล้วล่ะเนี่ย
6-7 ปีเนี่ย
โอ้ บ่ได้เว้าทั้งอบตเพื่อนเจ
โอ้เพิ่นหอดมาเบิงครับเพิ่นหอดมาเบิง
อ๋อ
มาเบิง
เออ โอ้ตัวน้อยๆนี่ก็ไปโรงเรียนวะเนี่ย
ไปโรงเรียนเบิดครับ
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ วันจันทร์ที่ได้ไป ครับลำบากหลายอย่างไงคือล่ะเที่ยวมาตลาดเด็กน้อยเที่ยวมาโรงเรียน
เมื่อหลังนะครับผม
อ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์กับขี่บ่ได้จักรยานกับติดล้อจ้ะขี้ตมจ้า
ทางเที่ยวค่อยพ่ออย่างไรเลย
นี่แหละครับผลกระทบกับทางเส้นนี้ครับนี่โอ้พี่น้อง เอา ผม
นั่นล่ะเจ้านายเอ้ย
วัดไปว่ากับไปยาก
ไปยากเลยจูงจักรยานลุยขี้ตมออกมาสิเดี๋ยว
ขากันยังบ่ดี
โอ้ยแต่ว่าต่อเอาเด้อมาเนี่ยพอเด้อ
ไป
ตั้งแต่กระเบื้องเด้อหัวหน้าเอ้ยสุคนไป
ไปแล้ว
สิไปวัดแล้ว
เจ้าข่อยก็แห่งสิขี่จักรยานตัวน่ะสู
ขอบคุณหลายหัวหน้า
เดินมาจากปากทางแล้วก็เดินเข้ามานี่ประมาณ400 เมตรทางก็บ่แตกต่างกันหลาย ก็บ่แตกต่างกันหลายเป็นคือกันไปเบิด เมื่อนี้ฝนก็สิตกอีกก็สิออกมาตัดไอ้ซื้อกับข้าวก็สิยากอีก อีล่ะฝนสิตกว่ามื้อนี้ <laughs> ย่านเนาะฝนตกเนาะ เอา เดี๋ยวที่ฝากหน่วยงานเพิ่น มาดูแลให้ผู้ใดหน่วยงานใดรับผิดชอบนะเนาะ พวกเจ้าสิ ว่าบอกว่าจังใดเอ้า ว่ามา ฝากถึงหน่วยงานใด
ฝากมาช่วยเหลือสนุกสนานนะครับผมครับ ได้ลำบากหลายครับหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วทั้งลูกหลานนี่ก็หลายคนแล้ว
ครับ
เที่ยวลำบาก
ครับผม
ครับครับทางก็ เป็นมาที่10 กว่าปีแล้ว อ่ะ
ผู้เฒ่าปานนี้บ่ได้ออกจักเที่ย
ตามาอยู่นี่โดนไปไหนแล้ว
30 กว่าปีแล้วครับ
ทางเส้นที่เขาเที่ยวอยู่ซื้อมือนี่ มันเป็นมาจากปีแล้วที่บ่ได้ครบรับความดูแล
ประมาณอย่างปี
20 กว่า
มัน10 กว่าปีเลยครับ
10 กว่าปีไหน20 กว่าปี
10 พูดละไปวัดไปแล้ว20 กว่าปีแล้ว
ครับครับ ทำความเดือดร้อนกับยายเนาะทั้งตากับขาบ่ดีเนาะ ผู้เฒ่าก็ถือไม้กันเฒ่าเบิดทุกคน
ถือแล้วบ่ถือก็ย่างบ่ได้
กลับไปนะแห้งยัง
ล่าไปโรงเรียนอยู่บ่นี่
ไปครับ
อ๋อ
ตอบแม่ตอบครับ
อ๋อ ไปว่าหม่องนี่ติมันเดือดร้อนเนี่ย ทางยาวประมาณ 400 เมตรเนาะ โอ้ เที่ยวมาดนปานใดแล้วนะ ลำบากนะ
20 กว่าปีค่ะ
20 ปี
จนว่าเฒ่าแล้วนะเนาะ ที่ได้ทางดีบ่ ครับ 60
มันสิตายจากแล้ว
ครับ
ทางย่านบ่ได้เห็นทางดี
ที่ฝากหยังถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ฝากหนทางเส้นนี้แหละครับนะ
ถึงหน่วยงานจาก อบต.
ครับ อบต. เนี่ยสอนทุกอย่างกันละ
อบต.
เบิ่งเนี่ย
ครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะมี อบต. เนาะ เป็นหลักไว้
อบต. เป็นหลักกันละครับ
ครับ โอเคละเนาะ อ้าว